จงสร้างตัวตนที่คุณจะภูมิใจ ผมกองทัพ และนี่คือพอดแคสต์ที่จะทำให้คุณเป็นผู้คนที่แข็งแกร่ง Mamba Mentality คือการทุ่มเททุกสิ่งให้กับความสำเร็จ และไม่มีข้ออ้างครับ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปเปิดโลกของ The Mamba Mentality กับทุกบทเรียนที่ Kobe Bryant จะสอนให้เราได้เรียนรู้ครับ วันนี้เราอยู่กับหนังสือ Mamba Mentality จากคุณ Kobe Bryant ครับ หัวข้อที่ 1 Process หรือว่ากระบวนการนั่นเอง หัวข้อนี้นะครับ คุณโคบี้เนี่ยก็ได้กล่าวถึงแนวทางการฝึกซ้อม และก็การพัฒนาตัวเองของ Kobe Bryant ซึ่งเป็นรากฐานของแนวคิด Mamba Mentality ครับ ที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล บทเรียนที่ 1 ครับ การทุ่มเทอย่างสุดขีด dedication and hard work คุณโคบี้นะครับ เน้นว่าความสามารถไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มาจากการทำงานหนัก เขาฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น แล้วก็มีระเบียบวินัยสูงกว่าคนทั่วไปครับ เช่น เขาเนี่ยตื่นนอนตอนตีสี่แล้วก็เริ่มฝึกซ้อมก่อนที่เพื่อนร่วมทีมนะครับจะตื่นขึ้นมา เขาใช้เวลากับการฝึกยิงลูกมากกว่าคู่แข่งหลายเท่าครับ If you want to be great, you have to put in the work. There are no shortcut ครับ ถ้าคุณอยากเป็นสุดยอด คุณต้องลงมือทำอย่างหนักครับ และก็ไม่มีทางลัด บทเรียนที่ 2 ครับ การฝึกซ้อมแบบใส่ใจทุกรายละเอียดครับ Attention to detail in training คุณโคบี้นะครับให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆ ซึ่งสร้างความแตกต่างในเกมครับ เขาฝึกการเคลื่อนไหวซ้ำๆจนร่างกายเนี่ยตอบสนองอัตโนมัติ วิเคราะห์วิธีการเล่นของตัวเองแล้วก็หาจุดอ่อนที่จะต้องแก้ไข ถ้าเขาพลาดการยิง เขาจะดูว่าเป็นเพราะองศามือผิดหรือว่าข้อมือไม่ล็อก ศึกษาคู่แข่งอย่างละเอียดครับ เช่นวิธีการป้องกันของพวกเขา และก็จังหวะที่ควรใช้เนี่ยควรจะต้องใช้ทักษะไหนในการที่จะป้องกันศัตรูได้ I ask myself, how can I get better? What can I tweak? ผมถามตัวเองเสมอว่าฉันจะเก่งขึ้นได้ยังไง มีอะไรที่จะต้องปรับปรุงหรือเปล่า บทเรียนที่ 3 ครับ วินัยแล้วก็ความอดทน Discipline and consistency เขาฝึกทุกวันไม่ว่าวันนั้นจะรู้สึกดีหรือเปล่าครับ แม้ว่าจะเหนื่อยหรือบาดเจ็บ เขาก็ยังซ้อม เว้นแต่จะเป็นอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงเท่านั้นครับ คุณโคบี้เชื่อว่าความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญในการเป็นสุดยอดครับ ในช่วงปิดฤดูกาลนะครับที่คนอื่นเนี่ยพักผ่อน แต่คุณโคบี้เขาก็ยังฝึกฝนอย่างหนักครับ หลังจากแพ้ในเกม เขาจะกลับไปดูวิดีโอและก็ฝึกในสิ่งที่เขาเนี่ยทำพลาด You have to work hard in the dark to shine in the light. คุณต้องทำงานอย่างหนักตอนที่ไม่มีใครเห็น เพื่อที่จะเปล่งประกาย เมื่อถึงเวลาครับ บทเรียนที่ 4 ความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้และก็พัฒนา commitment to learning and grow นะครับ คุณโคบี้ไม่เคยหยุดเรียนรู้ไม่ว่าเขาจะเป็นซูเปอร์สตาร์แค่ไหนครับ เขาศึกษาและก็ขอคำแนะนำจากนักบาสระดับตำนาน เช่นไมเคิลจอร์แดน ฮาคิม โอลาจูวอน ศึกษาการเคลื่อนไหวจากนักกีฬาประเภทอื่น เช่นนักฟุตบอลและก็นักมวย เขาเรียนรู้ท่ากระโดดยิงนะครับ หรือว่า fade away จากคุณไมเคิลจอร์แดน ฝึกการใช้เท้าแบบนักฟุตบอลเพื่อที่จะนำมาปรับใช้ในบาสเกตบอลครับ I study the game religiously. I want to know every detail, every advantage. ผมศึกษาเกมนี้เหมือนเป็นศาสนา ผมอยากรู้ทุกอย่าง ทุกข้อได้เปรียบ สรุปบทเรียนจากหัวข้อ progress หรือว่ากระบวนการนะครับ Mamba Mentality คือระเบียบวินัย บวกความขยัน บวกการเรียนรู้ แล้วก็การใส่ใจในทุกรายละเอียด ทุ่มเทให้มากกว่าคนอื่น ซ้อมก่อนแล้วก็หลังใครๆ ใส่ใจรายละเอียด ศึกษาจุดเล็กๆ ที่ทำให้เหนือกว่าคู่แข่ง มีวินัยและก็ความอดทน ฝึกทุกวันไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ศึกษาทั้งนักบาสและก็นักกีฬาประเภทอื่น หากคุณต้องการเป็นที่สุดในสิ่งที่ทำ นี่คือกระบวนการที่คุณจะต้องเดินตามครับ หัวข้อที่ 2 ครับ craft ทักษะและเทคนิค ในหัวข้อ craft ทักษะและเทคนิคนะครับ คุณโคบี้ไบรอันอธิบายว่าการที่เราเนี่ยจะเป็นนักบาสระดับตำนานนะครับ ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่ต้องเกิดจากการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง เขาลงลึกในรายละเอียดของเกม โดยเน้นการพัฒนาการเล่นของตัวเอง จนถึงระดับที่เหนือกว่าคู่แข่งครับ บทเรียนที่ 1 ทักษะพื้นฐานที่สมบูรณ์แบบ Mastering the Fundamental คุณโคบี้เชื่อว่าก่อนที่เราเนี่ยจะเป็นนักกีฬาที่เราจะพัฒนาไปสู่ระดับที่สูงได้ พวกเขาจะต้องมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง เขาฝึกการเลี้ยงบอลครับ dribbling การยิง shooting แล้วก็การป้องกัน หรือว่า defense อย่างละเอียดครับ คุณโคบี้นะครับฝึกแบบพื้นฐานซ้ำๆจนกลายว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นสิ่งอัตโนมัติไปเลยนะครับ แม้ว่าเขาจะเล่นใน NBA แล้ว คุณโคบี้ก็ยังฝึกเลี้ยงบอลพื้นฐานเหมือนกับเด็กฝึกใหม่ครับ ทุกวันเขาจะฝึกยิงลูกโทษอย่างน้อย 800 ครั้งครับ I want to be an artist on the court and the best artist start with the basics. ผมอยากที่จะเป็นศิลปินในสนาม และศิลปินที่ดีที่สุดเริ่มจากพื้นฐาน บทเรียนที่ 2 ครับ เทคนิคการยิงที่สมบูรณ์แบบ perfecting the shot คุณโคบี้ฝึกการยิงจากทุกตำแหน่งในสนามไม่ใช่แค่ 3 แต้มหรือว่าระยะไกล เขาใช้เวลากับ fade away jumper หรือว่าการยิงแบบกระโดดถอยหลังครับ วิเคราะห์การยิงของตัวเองเพื่อหาข้อผิดพลาดเช่น มุมของมือ การใช้ขา แล้วก็การปล่อยบอล เขายิงลูกหลายพันครั้งต่อวันเพื่อให้ช็อตของเขาเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้น ศึกษาวิดีโอของคุณไมเคิลจอร์แดนเพื่อจะเรียนรู้เทคนิคการยิงที่ดีที่สุดครับ Every shot I took, I want it to be the best shot I ever took. ทุกช็อตที่ผมยิง ผมต้องการให้มันเป็นช็อตที่ดีที่สุด บทเรียนที่ 3 ครับ การใช้เท้าแล้วก็การเคลื่อนไหว footwork and movement หนึ่งในจุดแข็งของคุณโคบี้ก็คือการใช้เท้าอย่างชาญฉลาดครับ เขาศึกษาการเคลื่อนไหวของนักเตะฟุตบอล แล้วก็นักมวยเพื่อที่จะพัฒนาการเคลื่อนไหวของตัวเอง ฝึกการใช้เท้าให้มีความแม่นยำเพื่อที่จะสร้างพื้นที่ในการยิงนะครับ ฝึก pivot move ครับ คือการหมุนตัวในภาษาของบาสเกตบอลนะครับ เพื่อที่จะหลบการป้องกันได้ง่ายขึ้น ศึกษาจากคุณฮาคีมโอลาจูวอนซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน footwork ครับ If you want to create space, your feet have to be as sharp as your shot. ถ้าคุณอยากสร้างพื้นที่ การใช้เท้าของคุณต้องคมพอๆกับการยิงของคุณครับ บทเรียนที่ 4 ศิลปะแห่งการป้องกัน The Art of Defense หลายคนมองว่าโคบี้เนี่ยเก่งด้านในการทำแต้มครับ แต่เขาให้ความสำคัญกับการเล่นเกมรับมาก เขาเนี่ยศึกษาวิธีการป้องกันนะครับคู่แข่งระดับโลก เช่นเลบรอนเจมส์ เควินดูแรนต์นะครับ ใช้ mind game นะครับ หรือว่าการก่อกวนจิตใจคู่แข่ง เพื่อให้พวกเขาเนี่ยเสียสมาธิ ตัวอย่างนะครับ เขาใช้มือขัดขวางสายตาของคู่แข่งเวลาที่พวกเขาเนี่ยยิง วิเคราะห์การเคลื่อนไหวของคู่แข่งเพื่อที่จะคาดเดาทิศทางล่วงหน้า Defense is just as important as offense. If you stop them, you win. เกมรับสำคัญเท่ากับเกมรุก ถ้าคุณหยุดพวกเขาได้ คุณก็จะชนะครับ บทเรียนที่ 5 การเล่นด้วย IQ ที่สูงครับ Playing with basketball intelligence คุณโคบี้นะครับ ไม่ใช่แค่พึ่งพาความสามารถทางกายภาพเท่านั้น แต่เขายังใช้ IQ ในบาสเกตบอลในการตัดสินใจครับ เขาเนี่ยศึกษาวิดีโอการแข่งขันเพื่อที่จะเรียนรู้การเคลื่อนไหวของคู่แข่ง แล้วก็เพื่อนร่วมทีม ใช้กลยุทธ์ในการอ่านเกม เช่น fake move การหลอก no look pass ส่งบอลแบบไม่มองครับ ตัวอย่างนะครับ เขาศึกษาคู่แข่งล่วงหน้าเป็นชั่วโมงชั่วโมงก่อนทุกเกมครับ ใช้ pump fake หรือว่าการหลอกยิงเพื่อทำให้คู่แข่งเนี่ยเสียจังหวะ I wasn't the fastest or the strongest, but I was the smartest ครับ ผมอาจจะไม่เร็วที่สุดหรือว่าแข็งแกร่งที่สุด แต่ว่าผมเนี่ยฉลาดที่สุดนั่นเอง สรุปจากหัวข้อ craft หรือว่าทักษะและเทคนิคนะครับ ในหัวข้อนี้คุณโคบี้ได้แสดงให้เห็นว่า Mamba Mentality นะครับ ไม่ได้แค่เกี่ยวกับความพยายาม แต่ว่ามันเกี่ยวกับความแม่นยำแล้วก็การใส่ใจในรายละเอียดครับ 5 สิ่งนะครับที่ทำให้คุณโคบี้เนี่ยเป็นสุดยอดนักบาสก็คือ เขาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญพื้นฐานครับ ฝึกซ้อมพื้นฐานจนสมบูรณ์แบบ ฝึกยิงให้สมบูรณ์แบบนะครับ เขาเนี่ยซ้อมจนสามารถยิงได้แทบทุกมุมในบาสเกตบอลเลย ใช้เท้าให้มีประสิทธิภาพครับ footwork ที่ยอดเยี่ยมเนี่ยช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะหลอกล่อคู่แข่งได้ เขามีการป้องกันที่ดีเยี่ยมครับ ไม่ใช่แค่เอาแต่ทำแต้ม แต่เขาเนี่ยสามารถที่จะหยุดคู่แข่งได้ด้วย เขาเล่นด้วย IQ ที่สูงครับ เขาศึกษาคู่แข่งแล้วก็คิดล่วงหน้า1ก้าวจากศัตรูเสมอครับ Mamba Mentality ไม่ใช่แค่เรื่องของพรสวรรค์ แต่มันคือการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณต้องการเป็นสุดยอดในสิ่งที่ทำ คุณต้องใส่ใจในรายละเอียดเหมือนคุณโคบี้ครับ Excellence is in the detail ความเป็นเลิศอยู่ในรายละเอียด หัวข้อที่ 3 ครับ Studying the game การศึกษาบาสเกตบอลครับ หัวข้อนี้นะครับเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณโคบี้ไบรอันนะครับกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลครับ Mamba Mentality ไม่ได้แค่หมายถึงการฝึกซ้อมอย่างหนัก แต่รวมถึงการใช้สติปัญญาในการเรียนรู้ทุกแง่มุมของเกมครับ โคบี้นะครับไม่ได้เล่นบาสเพื่ออาศัยความสามารถทางกายภาพอย่างเดียวครับ แต่ว่าเขาศึกษาเกมการแข่งขัน เทคนิคของคู่แข่ง ระบบการเล่น และแม้แต่จิตวิทยาของนักกีฬา เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยเหนือกว่าคู่แข่งเสมอ บทเรียนที่ 1 ครับ การศึกษาผ่านวิดีโอการแข่งขัน Film Study and Game Analysis นะครับ คุณโคบี้นะครับหมกมุ่นอยู่กับการศึกษาวิดีโอทั้งของตัวเองและก็ของคู่แข่ง เขาศึกษาทุกการเคลื่อนไหวของตัวเอง เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีช็อตที่ดี แล้วก็ศึกษาในช็อตที่เขาเนี่ยพลาดไปนะครับ เขาศึกษาการป้องกันของทีมฝ่ายตรงข้าม เพื่อที่จะคาดการณ์ล่วงหน้าว่าคู่แข่งจะเล่นอย่างไรนะครับ ตัวอย่างนะครับ คุณโคบี้เนี่ยได้ดูวิดีโอของคุณไมเคิลจอร์แดนซ้ำไปซ้ำมาเพื่อที่จะเรียนรู้เทคนิคของเขาครับ เขาสังเกตว่าผู้เล่นอย่างสกอตตี้พิมเพตนะครับใช้ร่างกายอย่างไรในการป้องกัน ศึกษารูปแบบของเกมทีมคู่แข่งเพื่อที่จะหาจุดอ่อนที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ When I watch the game, I see every small detail. I analyze everything นะครับ เวลาผมดูเกม ผมเห็นทุกรายละเอียด ผมวิเคราะห์ทุกอย่างครับ บทเรียนที่ 2 ครับ การวิเคราะห์จุดแข็งและก็จุดอ่อนของคู่แข่ง Knowing your opponent คุณโคบี้รู้ว่าหากเขาต้องการเป็นที่หนึ่ง เขาต้องเข้าใจคู่แข่งมากกว่าที่พวกเขาเนี่ยเข้าใจตัวเอง เขาศึกษาจุดแข็งและจุดอ่อนของผู้เล่นทุกคนที่เขาเนี่ยจะต้องเผชิญหน้าครับ เขาเนี่ยวิเคราะห์ท่าทาง การเคลื่อนไหว สไตล์การเล่น และก็แนวโน้มของคู่แข่ง ตัวอย่างนะครับ ตอนที่เขาเนี่ยเจอกับเลบรอนเจมส์เขาจะดูว่าเขาควรที่จะป้องกันอย่างไรให้เลบรอนเนี่ยใช้มือที่อ่อนแอของเขาครับ ถ้าเขาเจอเควินดูแรนเขาจะศึกษาวิธีการยิงของดูแรนครับ เพื่อที่จะหาวิธีขัดขวาง และก็จังหวะการยิง By knowing your opponent, you can make them uncomfortable and control the game ครับ ถ้าคุณรู้จักคู่แข่งดีพอ คุณสามารถทำให้พวกเขาเล่นไม่ได้ตามแผน และก็ควบคุมเกมได้ บทเรียนที่ 3 ครับ การเรียนรู้จากผู้เล่นระดับตำนาน Learning from the greats คุณโคบี้นะครับ เรียนรู้จากสุดยอดนักบาสรุ่นก่อนหน้าเขาครับ เขาไม่ได้หยิ่งทะนงว่าเขาเนี่ยเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าเขาพยายามเก็บเกี่ยวความรู้จากทุกคนที่เขาเนี่ยชื่นชมครับ เขาฝึกฝนท่าพิเศษ แล้วก็เทคนิคของผู้เล่นระดับตำนาน แล้วก็นำมาปรับใช้กับสไตล์ของตัวเองครับ เช่นนะครับ เขาเนี่ยเรียนรู้ท่า fade away jump shot จากคุณไมเคิลจอร์แดนครับ เขาเนี่ยฝึก footwork จากคุณฮาคิมโอลาจูวอนครับ และเขาก็เรียนรู้การควบคุมจังหวะของเกมจากเมจิกจอห์นสัน Great players steal from other great players and make it their own. ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ขโมยเทคนิคจากผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ทำให้มันเป็นของตัวเองครับ บทเรียนที่ 4 การจดบันทึกแล้วก็การวางแผนเกม Taking note and game planning คุณโคบี้นะครับ ไม่ได้แค่ศึกษาคู่แข่งผ่านวิดีโอ แต่เขายังจดบันทึกและก็วิเคราะห์ข้อมูล เขาจดว่าผู้เล่นแต่ละคนมีแนวโน้มที่จะทำอะไรในสถานการณ์ต่างๆ เขาวางแผนล่วงหน้าก่อนเกมว่าเขาจะโจมตีแล้วก็ป้องกันอย่างไร ตัวอย่างครับ เขารู้ว่าทิมดันแคนนะครับ ได้บอลที่ตำแหน่ง low post เขามักจะหมุนตัวไปในทางไหน เขาจดจำว่าอเลน เอเวอร์สันนะครับมีการเคลื่อนไหว crossover แบบไหน แล้วก็ควรป้องกันอย่างไร It's not just about playing hard, it's about playing smart. มันไม่ใช่แค่การเล่นให้หนัก แต่มันต้องเล่นให้ฉลาดด้วยครับ บทเรียนที่ 5 ครับ จิตวิทยาในการแข่งขัน Physiological Warfare นอกจากร่างกายแล้วก็ทักษะแล้วนะครับ คุณโคบี้นะครับยังใช้ Mind Game หรือว่าจิตวิทยาเพื่อสร้างความได้เปรียบนะครับ เขาพยายามอ่านภาษากายของคู่แข่ง เพื่อดูว่าพวกเขากำลังเครียดหรือว่ากังวลอยู่หรือไม่ครับ เขาเนี่ยใช้คำพูดกดดันคู่แข่งระหว่างเกมครับ หรือว่า trash talk เพื่อให้เขาเนี่ยหลุดโฟกัสครับ ตัวอย่างครับ เวลาที่พอลเฟสนะครับเริ่มเสียสมาธิคุณโคบี้จะยิ่งกดดันเขามากขึ้น เขาจะตั้งใจไม่แสดงอารมณ์แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันครับ เพื่อทำให้คู่แข่งไม่สามารถที่จะอ่านเขาได้ When you make your opponent think too much, they hesitate, and when they hesitate, you win. เมื่อคุณทำให้คู่แข่งคิดมากเกินไป พวกเขาจะลังเล และเมื่อพวกเขาลังเล คุณก็จะชนะ สรุปหัวข้อ Studying the Game หรือว่าการศึกษาบาสเกตบอลนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ คุณโคบี้เน้นให้เห็นว่า Mamba Mentality ไม่ได้หมายถึงการพึ่งพาความสามารถทางกายภาพเท่านั้น แต่ต้องใช้ไหวพริบ การวางแผน และก็ความเข้าใจเกมในระดับลึก เพื่อที่จะเป็นนักกีฬาระดับตำนานครับ Mamba Mentality คือการใช้ทั้งร่างกายและก็สมองให้ได้เปรียบคู่แข่ง ความแตกต่างระหว่างคนที่ดีกับคนที่ยิ่งใหญ่ คือการศึกษาในสิ่งที่พวกเขาทำครับ หัวข้อที่ 4 preparing การเตรียมตัว หนึ่งในสิ่งที่ทำให้คุณโคบี้ไบรอันนะครับแตกต่างจากผู้เล่นคนอื่นๆ ก็คือการเตรียมตัวก่อนเกมที่เหนือชั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมร่างกายจิตใจหรือว่ากลยุทธ์ คุณโคบี้นะครับให้ความสำคัญกับการเตรียมพร้อมมากกว่าทุกสิ่ง เขาเชื่อว่าถ้าคุณเตรียมตัวดีพอ คุณจะไม่มีวันกลัวสิ่งใดในสนามครับ นี่คือหัวใจของ Mamba Mentality บทเรียนที่ 1 ครับ การฝึกซ้อมร่างกายอย่างหนัก Physical Preparations คุณโคบี้นะครับให้ความสำคัญกับร่างกายที่แข็งแกร่ง เพื่อรองรับการแข่งขันที่ดุเดือด ฝึกซ้อมแบบ High Intensity Training นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วและก็ความแข็งแกร่ง เน้นความทนทานครับหรือว่า endurance เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการเล่นด้วยพลังที่เต็มที่ตลอดทั้งเกมครับ ตัวอย่างนะครับ คุณโคบี้เนี่ยเขาตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อที่จะฝึกซ้อมก่อนคนอื่น ฝึก weight training ตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะเพิ่มพละกำลัง ซ้อมยิงนะครับวันละ 800 ถึง 1,000 ครั้งต่อวัน เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยแน่ใจว่าความแม่นยำอยู่ในระดับที่สูงที่สุดครับ I work harder than anyone else. That's how I gain an edge. ผมทำงานหนักกว่าคนอื่น นั่นคือวิธีที่ผมได้เปรียบ การดูแลโภชนาการครับ Nutrition and Recovery คุณโคบี้เชื่อว่าการกินอาหารที่ดีคือกุญแจสำคัญของความแข็งแกร่งและก็ความฟิตครับ เขาเลือกอาหารที่ช่วยให้เขาเนี่ยฟื้นฟูกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่มพลังงาน เขานอนหลับให้เพียงพอ เพราะว่าการพักผ่อนนะครับมีผลต่อประสิทธิภาพของร่างกาย ตัวอย่างนะครับเขาเนี่ยลดน้ำตาลแล้วก็อาหารแปรรูปหันมากินโปรตีนแล้วก็ไขมันดีครับ เน้นกินผักผลไม้แล้วก็คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน นอนอย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมงต่อคืน เพื่อให้ร่างกายเนี่ยฟื้นตัว Your body is a temple. Take care of it and it will take care of you. ร่างกายของคุณคือวิหาร ถ้าคุณดูแลมันดี มันก็จะดูแลคุณกลับ บทเรียนที่ 3 ครับ การเตรียมจิตใจให้แข็งแกร่ง mental preparation คุณโคบี้นะครับไม่ได้เตรียมเฉพาะร่างกาย แต่ก็ยังฝึกจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้นครับ เขาใช้เทคนิค visualization นะครับ หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือการจินตนาการนะครับ เขาเนี่ยเห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จก่อนที่จะเล่นเกมนั้นครับ ฝึกสมาธิ mindfulness เพื่อลดความกดดันในสถานการณ์ที่สำคัญครับ ตัวอย่างนะครับ คุณโคบี้เนี่ยนั่งสมาธิก่อนเกมเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยมีจิตใจที่สงบ เขาเนี่ยจินตนาการว่าตัวเองนะครับกำลังชูตลูกสำคัญในช่วง game winner เขานะครับใช้ positive self talk นะครับหรือว่าการพูดเชิงบวกกับตัวเอง เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเพิ่มความมั่นใจ If you don't believe in yourself, no one else will. ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ก็ไม่มีใครครับที่จะเชื่อมั่นในตัวคุณ บทเรียนที่ 4 ครับ ศึกษาแผนการเล่นและก็กลยุทธ์ คุณโคบี้นะครับใช้เวลาหลายชั่วโมงที่จะศึกษาเกม วางแผนแล้วก็คิดล่วงหน้า ศึกษารูปแบบการเล่นของทีม แล้วก็หาวิธีใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ของคู่แข่ง เขานะครับเตรียมแผนสำรองครับ เช่นแผน B แผน C แผน D เผื่อสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเอาไว้ครับ ตัวอย่างครับ ถ้ารู้ว่าทีมตรงข้ามเล่นโซนครับหรือว่า zone defense เนี่ย เขาจะเตรียมการโจมตีที่เหมาะสมครับ ถ้าต้องเผชิญกับ double team หรือว่าการประกบ 2 คน เขาจะเตรียมวิธีส่งบอลให้เพื่อนร่วมทีม ถ้าถูก block shot บ่อยๆครับ เขาจะเปลี่ยนเป็น footwork เนี่ยที่ซับซ้อนขึ้น I don't react, I anticipate ครับ ผมไม่ได้แค่ตอบสนอง ผมคาดการณ์ล่วงหน้า บทเรียนที่ 5 ครับ การเตรียมตัวก่อนการแข่งขันครับ pre-game routine ครับ คุณโคบี้นะครับมีกิจวัตรก่อนเกมครับ ที่ช่วยเขาเนี่ยเข้าสู่โหมดการแข่งขัน เขาฟังเพลงเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ฝึกยิงจากตำแหน่งต่างๆ ที่เขาจะใช้นะครับในเกมจริง วอร์มอัพร่างกายให้พร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวที่หนักหน่วง ตัวอย่างครับ เขาเนี่ยฟังเพลงฮิปฮอปหรือว่าเพลงคลาสสิกก่อนที่จะลงสนามเพื่อสร้างสมาธิ ซ้อม 100 ช็อตจากทุกตำแหน่งที่เขาจะยิงในเกม วอร์มอัพข้อต่อแล้วก็กล้ามเนื้อทุกส่วนเพื่อลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ If you fail to prepare, you prepare to fail. ถ้าคุณล้มเหลวในการเตรียมตัว คุณกำลังเตรียมตัวที่จะล้มเหลวครับ สรุปหัวข้อ preparing การเตรียมตัวนะครับ หัวข้อนี้นะครับเน้นให้เห็นว่า Mamba Mentality คือการเตรียมตัวให้ดีกว่าทุกคน เพื่อให้พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ในการแข่งขันครับ สุดท้ายแล้ว Mamba Mentality ไม่ได้แค่เกี่ยวกับการทำงานอย่างหนัก แต่มันเกี่ยวกับการเตรียมตัวให้เหนือกว่าคู่แข่ง Champion don't just show up, they prepare ครับ หัวข้อที่ 5 ครับ Keeping the passion รักษาความหลงใหล ในหัวข้อนี้นะครับ เป็นหนึ่งในหลักสำคัญของ Mamba Mentality เพราะว่าคุณโคบี้ไบรอันนะครับ ไม่ได้เล่นบาสเกตบอลเพียงเพื่อชื่อเสียงหรือว่าเงินทองครับ แต่ว่าเขารักในเกม แล้วก็ใช้ความหลงใหลเป็นแรงผลักดันให้เขาทำงานอย่างหนัก คุณโคบี้เชื่อว่าถ้าคุณไม่มีความรักในสิ่งที่ทำ คุณจะไม่มีวันเป็นที่สุด ดังนั้นการรักษาความกระหายแล้วก็ความหลงใหลเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาครับ บทเรียนที่ 1 ครับ เล่นเพื่อความรักในเกม Love for the game คุณโคบี้รักบาสเกตบอลมาตั้งแต่เด็ก และเขาไม่เคยมองมันเป็นเพียงแค่งานครับ เขาเล่นบาสทุกวันแม้ว่าจะไม่มีใครดู ความรักที่มีต่อบาสเกตบอลทำให้เขาฝึกหนักอย่างมีความสุข ในตอนเด็กนะครับ คุณโคบี้เนี่ยซ้อมยิงบาสที่สวนหลังบ้านตั้งแต่เช้าจรดค่ำครับ แม้ในวันที่เขาเจ็บปวดหรือว่าเหนื่อยล้า เขายังลงสนามเพื่อที่จะฝึกซ้อม หลังจากแขวนสตั๊ดแล้ว เขายังคงช่วยสอนบาสให้กับคนรุ่นใหม่ เพราะว่าเขาเนี่ยหลงใหลในเกมเสมอ I never felt like I work a day in my life. I'm just play basketball. ผมไม่เคยรู้สึกว่าผมทำงานเลยสักวัน เพราะผมแค่เล่นบาสเกตบอล บทเรียนที่ 2 ครับ ใช้ความหลงใหลเป็นแรงผลักดัน Passion as motivation คุณโคบี้ไม่ได้ต้องการเป็นแค่ดี แต่เขาต้องการเป็นที่สุดครับ เขาใช้ความกระหายและก็ความหลงใหลเป็นแรงผลักดัน ให้เขาฝึกซ้อมหนักกว่าทุกคน ไม่มีอะไรสามารถทำให้เขาละทิ้งความมุ่งมั่นในการพัฒนาได้ ตัวอย่างครับ ตอนที่เลเกอร์แพ้ในรอบชิงชนะเลิศ เขากลับมาฝึกซ้อมหนักกว่าเดิม ในช่วงยุค off season คนอื่นอาจจะไปพักผ่อน แต่คุณโคบี้กลับฝึกฝนวันละ 6 ถึง 8 ชั่วโมง เมื่อเขาฝ่าอาการบาดเจ็บร้ายแรงได้ เขาใช้มันเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมครับ If you have passion, you can overcome anything. ถ้าคุณมีความหลงใหล คุณจะเอาชนะทุกอย่างได้ บทเรียนที่ 3 ครับ ความปรารถนาที่จะเรียนรู้และก็พัฒนา Desire to improve คุณโคบี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งพอ เขาหิวกระหายในการพัฒนา ศึกษาและก็เรียนรู้จากทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักบาสระดับตำนาน หรือแม้แต่คู่แข่งของเขาเอง เขามองหาวิธีพัฒนาแม้แต่จุดที่เล็กที่สุดในเกมของเขา ตัวอย่างเช่น เขาเรียนรู้ Fade Away Shot จากคุณไมเคิลจอร์แดน ฝึก footwork ขั้นสูงจากคุณฮาคีมโอลาจูวอน วิเคราะห์เกมของเลบรอนเจมส์ เควิน ดูแรนต์เพื่อพัฒนาสไตล์ของตัวเองครับ The moment you stop learning, you stop growing. เมื่อไหร่ที่คุณหยุดเรียนรู้ เมื่อนั้นคุณจะเติบโตครับ บทเรียนที่ 4 มุ่งมั่นแม้ในวันที่แย่ที่สุด Commitment on bad days ไม่ใช่ทุกวันจะเป็นวันที่ดี แต่คุณโคบี้เชื่อว่าความสม่ำเสมอคือกุญแจสู่ความยิ่งใหญ่ครับ แม้จะบาดเจ็บหรือว่ารู้สึกไม่อยากซ้อม เขายังคงทำมันต่อไป คุณโคบี้บอกว่าคุณต้องทำแม้ในวันที่ไม่อยากทำถ้าคุณอยากเป็นที่หนึ่ง ยกตัวอย่างนะครับในปี 2013 นะครับคุณโคบี้นะครับเอ็นร้อยหวายขาด แต่เขาเนี่ยก็ยังลุกขึ้นมายิงลูกโทษก่อนที่จะเดินออกจากสนามครับ แม้ในวันที่เหนื่อยล้า เขาก็ยังฝึกซ้อมยิงลูกถึง 1,000 ครั้งเลยทีเดียวนะครับ เขาไม่เคยใช้ข้ออ้างเพื่อที่จะหยุดทำงานหนัก The best don't work when they feel like it. They work no matter what. สุดยอดนักกีฬาจะไม่ซ้อมแค่ตอนพวกเขารู้สึกอยากครับ แต่พวกเขาจะซ้อมเสมอ บทเรียนที่ 5 ครับ การถ่ายทอดแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น Inspiring Other คุณโคบี้ไม่ได้แค่เล่นบาสเพื่อตัวเองครับ แต่ว่าเขายังต้องการถ่ายทอดความหลงใหลให้กับคนอื่น หลังจากการเกษียณนะครับ เขาเขียนหนังสือสร้างแอนิเมชันและก็ช่วยสอนเยาวชนให้รักในกีฬาบาส เขาไม่ได้ต้องการให้คนอื่นเป็นเหมือนเขา แต่เขาต้องการให้พวกเขาเนี่ยหลงใหลในสิ่งที่พวกเขาทำ ตัวอย่างนะครับ เขาสร้าง Mamba Academy เพื่อฝึกเยาวชนให้เก่งขึ้นครับ เขาเขียนหนังสืออย่าง The Mamba Mentality เล่มนี้ครับ เพื่อที่จะส่งต่อปรัชญาของเขา คุณโคบี้เชื่อว่าความสำเร็จที่แท้จริง คือการช่วยให้คนอื่นประสบความสำเร็จด้วย The most important thing is to inspire others to be great in whatever they do. สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น เป็นยอดเยี่ยมในสิ่งที่พวกเขาจะทำครับ สรุปหัวข้อ keeping the passion หรือว่ารักษาความหลงใหล ในหัวข้อนี้นะครับ คุณโคบี้ก็ได้เน้นให้เห็นว่า Mamba Mentality คือการรักษาไฟแห่งความหลงใหล เอาไว้เสมอครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความสามารถอาจทำให้คุณเริ่มต้น แต่ความหลงใหลจะทำให้คุณไปได้สุดทางครับ If you don't love what you do, you won't go far. ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังสือ Mamba Mentality ของคุณ Kobe Bryant ผมขอให้คุณนะครับมี Mamba Mentality ในทุกๆวันที่คุณทำสิ่งต่างๆ แล้วก็เติบโตไปข้างหน้า จงทำทุกอย่างให้ดีที่สุดและไม่มีข้ออ้างครับ และจงสร้างตัวตนที่คุณจะภูมิใจ ไว้เจอกันคลิปหน้า Stay hard ครับทุกคน